ไงครับสวัสดีทุกคน วันนี้มาทำคลิปแบบนี้นานมากเลยนะ ตายแล้วเหรอวะ ตายแล้วคนนึง เออหน้าที่ที่สองว่ายมันบินมาแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ Die of Death กันนะทุกคน ใครที่รู้จักฟอร์เคนก็น่าจะรู้ว่ามัน เป็นไงครับ คือแม่ง ซึ่งผมเอามาเป็นเกือบใส่กับปืนไรเฟิล ฮะ โอ้โอ้มาจากไหนวะ โอ้โอ้ โอ้ย โดนระเบิดแค่นี้แล้วโอ้ย หมออยู่ไหนวะ มันอยู่นู่น โอ้ อย่าทำหนูเลย ใจ เนี่ยเพื่อนหาย เอาเพื่อนอยู่นู่น ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหมหรือเปล่านะ ทำไมกูไม่เหี้ยจัดเลย ยิงมันด้วยยิงมัน เอ้าเพื่อน ไอ้เหี้ย มาดู Last Man Stand Up กันนะทุกคน เอาจังหวะนี้ทั้งสองคนกันไหนอะไรกัน ต่อยโดนไม่รู้ เลยจะไม่เป็น อยากให้คอมพิวเตอร์มันมีแบบนี้บ้าง เมื่อเวลาตายฟอร์เคนกับนั่งทำอะไรนั่งกันดูคนอื่นเล่น โอ้ยิงปืน เป็นบานาน่าเหรอ เห็นใส่มึงมันกูฉีกเลย มาแล้วแอบ โป๊ะ ตุ่ม อู้ มัน เออ สุดยอดสุดหลอดไปแล้วไปแล้ว ยิงไม่โดน โอ้ยพี่ยาจับหนู อ้าว
Find the Dropbox.
โอ้ หวาน ฮะ เหลืออะไรนอน ก็ดูแหน่ไม่ต่อยหน้ามึงแหกเลย มีหมอ ว้า
This now
วาง มันปีทาง ไล่มัน มันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปนู่นแล้ว ในวิธีแก้ทาง 300% เล็กอะไรอีกเนี่ยประสิทธิภาพการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ย เอา ห่วย
Close enough.
อะไรของมันวะ นั่นไงฆาตกรมันอยู่ตรงนั้น
You're gonna pay for that.
ไม่ตัว ให้พี่ไปก่อนที่เวลาจะหมด มันอยู่ไหนวะ
That's gonna be sore tomorrow.
ไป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 หนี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  หม วะห้าวจังวะมึง
Nothing to see here. See
รีบหนีรีบหนี ฮะ What the fuck มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ เอ่ม หนี
And one to blow on.
ไปเพื่อน
That's definitely going to be on my permanent record.
อยู่ไหนอะ
You're gonna pay for that.
เหี้ยเด้ เหี้ยเด้
Close enough. This is so humiliating.
ฮะ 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 เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นต่อยตกน้ำพ่อมันวิ่งมาแล้ว <laughs> พ่อมันวิ่งมาแล้ว Good time crazy มันมาแล้ว
And one to
พยาบาลจะตายแล้ว ไม่ช่วยอะไรกันเลย <laughs> วิ่งมาทางตัน <laughs> โน อยากสิ้นหวัง
Close enough.
แตก
That's definitely going to be on my permanent record.
งึงง งักมันเป็นงึงงัก โอ้ โอ้ใส่หนักเกินไปแล้วเพื่อน แวะ ฮะ เออ
See
ใจเร็วโอ้ไม่
Move along.
ลูกกระวัว ลูกกันมา แล้ว
Nothing to see here.
เชี่ยมันขึ้นตรงนั้นได้เหรอ ปะ ไปเพื่อนแดดไปแล้ว เฮ้ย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  มันเดินไล่ช้าช้าปัก
Nothing to see here.
มันเดินไล่แบบช้าๆแปะ
Not a chance.
Here, catch. What do you mean this lane is closed? Now it is.
เดี๋ยว ชื่อลูกตาย ปะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ่ายแบบ กูก็ขี้เกียจตัดคลิป ใช้วิธีการกดหยุดคลิปเอาละกันนะฮะมึงเอ้ย ว่าแต่นี่คืออะไร อ๋อถ่ายภาพหน้าจออีกูดูว่าอะไรสัตว์
Not a chance.
แปะ
Going, going, gone.
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว กูจะซื้อหรือไม่ จะตายแล้วนั่น
That's definitely gonna be on my permanent record.
มันมาแล้วเพื่อนมา แล้วแปะ
Close enough.
อันนี้จะไปต่อสุดโฟแล้วนะทุกคน แล้วอย่าลืมดูด้วย ไอชื่อยอดดีกูตกชิบหายเลยไม่ไปดูแต่คลิปช็อตกู เราจะได้อะไร กันสลิงเกอร์ อ่านถูกไหมไม่รู้ เราเจอเป็นไอหัวแดง เรา
Fresh meat.
มันก็เหมือนกันหมดเลยสัตว์ เราไปถล่มฆาตกรกัน ก็กูรีบไปว่ะ เออ แล้วมันอ้า อย่าทำกู อะไรแบบนี้ นู่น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 อย่าอย่าอย่า ต่อยมันเออนั่นต่อยมัน อย่ารอนะทางนี้ดิ มันยิงกลับหลัง โอ้ ปืนเบี้ยว ปืนเบี้ยว <laughs> ดู
กดไลค์กดแชร์ด้วยซื้อ